เราพยายามจะบอกทุกคนแล้วว่า นพเก้าเป็นสมุนไพรบ้านๆนะคะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านเลยค่ะบางคนกินแล้วก็ขับถ่ายดีบางคนกินแล้วก็ยังไม่ขับถ่ายบางคนกินแล้วแบบเออถ่ายท้องทั้งวันทั้งคืนบางคนโอ๊ยฉันกินแล้วฉันท้องผูกมาสามวัน คุณดูว่ามันเกิดจากอะไรทั้งทั้งที่กินเหมือนกันกินโดสเท่ากันกินเท่าปริมาณเหมือนกันเป๊ะแล้วกินเวลาเดียวกันด้วย เพราะร่างกายของเรารับอะไรมาก่อนหน้านี้คะเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้คะบางคนท้องผูกบางคนธาตุหนักบางคนธาตุเบาบางคนเป็นโรคน้ำเลือดบางคนเป็นโรคน้ำเหลืองบางคนภูมิไม่ดีบางคนภูมิแพ้บางคน ทุกคนคะร่างกายของมนุษย์ ถูกสร้างมา ไม่เหมือนกันแล้วใช้ชีวิตมาแตกต่างกันครูมาขายชานพเก้ามาทำแบรนด์นพเก้าครูพูดเกือบทุกไลฟ์ กินชานพเก้าถ้าอยากรู้ว่ากินแล้วฉันจะได้อะไร กินอย่างน้อยสี่เดือนค่ะ อย่างน้อยสุดสี่เดือน สี่เดือนนี้คุณจะได้อะไรบ้างหนึ่งคุณต้องดูว่าเฮ้ยจากฉันท้องผูกอ้าวภายในสี่เดือนนี้คุณได้อะไรกับมันบ้างได้อะไรกับสมุนไพรเช่นฉันเคยท้องผูกสามวันถ่ายสี่วันถ่ายห้าวันถ่าย กินแรกๆก็เป็นเหมือนเดิมแต่พอเริ่มกินเข้าเดือนที่สอง สาม สี่ทุกวันนี้ฉันถ่ายปกติโอ้ฉันถ่ายดีมากท้องฉันเบาหน้าท้องฉันแบนเรียบ อ่ะในสี่เดือนคุณต้องเห็นอะไรบ้างแหละ เพราะมันมีอะไรคะตัวชี้เป้า สมุนไพรอะค่ะมันจะบอกเลยตัวไหนช่วยขับถ่ายตัวไหนดูแลอะไรตัวไหนดูแลน้ำเหลืองตัวไหนดูแลเลือดตัวไหนดูแลกระดูกตัวไหนมันไม่ได้บอกว่ารักษา คุณไม่ต้องบอกว่าครูเคลมนะคะ คุณไป search หาข้อมูลแล้วอ่านเองค่ะ เข้าใจนะคะ คุณไป search แล้วอ่านเอง ง่ายสุดเลยเช่นกระเจี๊ยบช่วยเรื่องอะไร คำฝอยช่วยเรื่องอะไร